วันนี้จะมาดูพระธรรมกิจการในบทที่หนึ่งกันนะคะอ่าเป็นเรื่องราวของ สี่สิบ วันก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเมื่อพระเยซูทรงรับบาปของมนุษย์ไว้ที่พระองค์แล้วก็ทรง ถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขนหลังจากที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยในวันที่สามพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะแล้วก็ทรงปรากฏแก่อัครทูตและพี่น้องกว่าห้าร้อยคนที่เป็นสามารถเป็นสักขีพยานในเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของพระองค์ได้หลังจากนั้นพระองค์ใช้เวลาอยู่สี่สิบวันก่อนที่จะถูกรับขึ้นไปต่อหน้าต่อตามนุษย์ในช่วงเวลาสี่สิบวันเนี่ยค่ะ เราจะมาดูกันว่าพระเยซูทรงทำอะไรแล้วก็สิ่งที่พระเยซูทรงทำเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราที่เป็นผู้เชื่อในเวลานี้แล้วอย่างไรบ้างนะคะในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งในข้อสามถึงเก้าเราเปิดมาดูพร้อมกันนะคะ เมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานแล้วพระองค์ทรงสำแดงพระองค์กับพวกเขาด้วยหลักฐานหลายอย่างพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ทรงปรากฏแก่เขาทั้งหลายระหว่างสี่สิบวันและได้ทรงกล่าวถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าขณะพระองค์ทรงพำนักอยู่กับพวกอัครทูตทรงกำชับพวกเขาว่าอย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มแต่ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดาซึ่งพวกท่านได้ยินจากเรานั่นก็คือยอห์นให้รับบัพติศมาด้วยน้ำแต่อีกไม่นานพวกท่านจะได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเขาทั้งหลายประชุมพร้อมกันพวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ให้ชนชาติอิสราเอลในครั้งนี้หรือพระองค์ตรัสตอบเขาทั้งหลายว่าไม่ใช่ธุระของพวกท่านที่จะรู้เวลาและวาระที่พระบิดาทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียทั่วแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกเมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้วพระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาและมีเมฆ คลุมพระองค์ให้พ้นจากสายตาของเขาถ้าดูจากในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อสามถึงเก้านะคะจะมีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆที่ที่เป็นสิ่งสำคัญก็คืออันแรกก็คือพระเยซูทรงตรัสกล่าวถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้ากับประการที่สองก็คือทรงตรัสให้รอคอยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะทีนี้เราจะมาดูว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยหมายถึงอะไรแล้วก็สำคัญอย่างไรทำไม ในช่วงเวลาสี่สิบวันเนี่ยค่ะพระองค์ถึงใช้เวลาตรัสเกี่ยวกับเรื่อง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 นี้อย่างมากแล้วก็ทำไมพระเยซู ทรงเลือกที่จะตรัสถึงเรื่องนี้ก่อนที่จะถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์นะคะ ในใน ประมวลศัพท์ท้ายเล่มของพระคัมภีร์นะคะถ้าใครมีฉบับที่มันมีท้ายเล่มอะค่ะเขาได้เขียนคำอธิบายของคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าไว้ว่าคือการครอบครองของพระเจ้าที่ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเขตแดนหรือเวลาหรือยุคสมัย เขาได้ให้ข้อพระคัมภีร์ที่อธิบายคำว่าการครอบครองของพระเจ้าไว้อยู่ในอพยพบทที่สิบห้าข้อที่สิบแปดนะคะในนั้นได้กล่าวไว้ว่าพระยาเวห์จะทรงครอบครองอยู่เป็นนิจนิรันดร์ แล้วก็ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อที่สิบสามกล่าวไว้ว่า ราชอาณาจักรของพระองค์เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์และการครอบครองของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์เพราะฉะนั้นคำว่า ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเขตแดนหรือเวลาหรือยุคสมัยนั่นก็คือมีความหมายเท่ากับคำว่านิรันดร์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถกล่าวได้อย่างหนึ่งว่าแผ่นดินของพระเจ้านี่หมายถึงการครอบครองของพระเจ้าที่เป็นนิจนิรันดร์เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูทรงตรัสก่อนที่จะขึ้น จะถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ก็คือพระองค์ทรงตรัสถึงการครอบครองของพระเจ้าที่เป็นนิจนิรันดร์ ทีนี้มันอาจจะยังรู้สึกว่ามันกว้างๆเป็นนิดนึงนะคะเราลองไปดูพระวจนะที่เขาได้ให้ไว้นะคะว่าคือคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยถูกถูกกล่าวถึงอยู่ใน พระคัมภีร์ใหม่เนี่ยอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะอันแรกที่อยากจะให้ดูก็คืออยู่ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ถึงสิบห้าได้กล่าวถึงคำว่าแผ่นดินของของพระเจ้าไว้ว่าหลังจากยอห์นถูกจับแล้วพระเยซูเสด็จมายังแคว้นกาลิลีทรงประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าโดยตรัสว่าเวลากำหนดมาถึงแล้วและแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้วจงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ จากพระคัมภีร์ในมาระโกบทที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสองคำก็คือคำว่าข่าวประเสริฐแล้วก็จงกลับใจใหม่นะคะไปดูในมัทธิวบทบทที่สี่ซึ่งเขียนถึงเหตุการณ์เดียวกับในมาระโกบทที่หนึ่งเขาก็จะใช้ทั้งคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าแล้วก็แผ่นดินสวรรค์ นะคะในในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยเขียนไว้ว่าจงกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ส่วนในบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามเนี่ยกล่าวไว้ว่าพระเยซูได้เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลีและทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขาทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเพราะนั้นจากในมัทธิวบทที่สี่แล้วก็ในมาระโกเนี่ย เราจะเห็นว่าแผ่นดินของพระเจ้านี่มีความเกี่ยวข้องกับข่าวประเสริฐแล้วก็การกลับใจใหม่นะคะ ทีนี้เราไปดูในยอห์นบทที่สามกันบ้างในยอห์นบทที่สาม เป็นเรื่องพระเยซูกับนิโคเดมัส ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะคะบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด มีชายคนหนึ่งในพวกฟาริสีชื่อนิโคเดมัสเป็นขุนนางของพวกยิวคนนี้มาหาพระเยซูตอนกลางคืนทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์เราทราบว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้าเพราะไม่มีใครทำหมายสำคัญที่ท่านทำนั้นได้นอกจากพระเจ้าสถิตกับเขาพระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้านิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าคนชราจะเกิดใหม่ได้อย่างไรจะเข้าไปในท้องแม่ครั้งที่สองแล้วเกิดใหม่ได้หรือพระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำ และพระวิญญาณคนนั้นจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ที่เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังและที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณอย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าพวกท่านต้องเกิดใหม่ลมจะพัดไปที่ไหนก็พัดไปที่นั่นและท่านได้ยินเสียงลมนั้นแต่ไม่รู้ว่าลมมาจากไหนและจะไปที่ไหน คนที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นทุกคนนิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะเป็นไปได้อย่างไรพระเยซูตรัสตอบเขาว่าท่านเป็นถึงอาจารย์ของคนอิสราเอลท่านไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เลยหรือเราบอกความจริงกับท่านว่าเราพูดสิ่งที่เรารู้และเป็นพยานถึงสิ่งที่เราเห็นแต่พวกท่านไม่ยอมรับคำพยานของเราถ้าเราบอกพวกท่านถึงสิ่งต่างๆทางฝ่ายโลกและพวกท่านไม่เชื่อแล้วท่านจะเชื่อได้อย่างไรถ้าเราบอกถึงสิ่งต่างๆทางฝ่ายสวรรค์ ไม่มีใครเคยขึ้นไปสวรรค์นอกจากผู้ที่ลงมาจากสวรรค์คือบุตรมนุษย์ โมเสสถูกยกขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไรบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้นเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ จาก พระธรรมยอห์นนี้นะคะเราจะเห็นว่าคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยถูกเชื่อมโยงกับคำที่ เพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องของการบังเกิดใหม่เรื่องการถูกตรึงบนกางเขนเรื่องความรอดผ่านพระบุตรของพระเจ้าแล้วก็เรื่องชีวิตนิรันดร์ นะคะ เพราะฉะนั้นจากทั้งหมดนี้เราสามารถสรุปได้ว่าใน สี่สิบ วันที่พระเยซูทรงปรากฏแก่พวกสาวกและพี่น้องกว่าห้าร้อยคนเนี่ยพระเยซูทรงตรัสเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ เพื่อให้ชัดขึ้นนะคะลองไปเปิดดูในมัทธิวมาระโกแล้วก็ลูกาในบทสุดท้ายของของทุกอันนะคะจะเห็นสิ่งที่พระเยซูตรัสกับสาวกก่อนที่พระองค์จะถูกรับขึ้นไปต่อหน้าสาวกก็คือว่าให้ออกไปประกาศเรื่องข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าข่าวข่าวประเสริฐหรือแผ่นดินของของพระเจ้าเนี่ยค่ะเป็นเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านะคะทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์ทรงรับความผิดบาปแทนมนุษย์ทรงสิ้นพระชนม์และในวันที่สามทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้วก็ทรงกลับขึ้นสู่สวรรค์ผู้ใดที่ได้ยินข่าวประเสริฐเชื่อด้วยใจและรับด้วยปากก็จะได้รับความรอดเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกที่เราคุยกันก็คือเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าส่วนประเด็นที่สองที่พระเยซูทรงกำชับพวกสาวกก็คือเรื่องขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะซึ่งใน ในพันธสัญญาเดิมเนี่ยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยยังไม่ได้สถิตอยู่กับผู้เชื่ออยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าในพันธสัญญาใหม่เนี่ยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยสถิตอยู่กับผู้เชื่อทันทีที่เรารับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์สองสิ่งที่พระเยซูทรงให้ความสำคัญในช่วงเวลาสี่สิบวันคือเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐกับเรื่ององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่ง เป็นสิ่งที่พระองค์เห็นความสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเห็นความสำคัญในสองเรื่องนี้ด้วยนะคะถ้าเราลองเปรียบเทียบว่าสี่สิบวันก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกรับขึ้นไปสู่สวรรค์เนี่ย ถ้าเปรียบกับช่วงเวลาของเราที่เหลืออยู่ในชีวิตเนี่ย อาจจะคนละกี่ปีก็ไม่ทราบนะคะถ้าเป็นช่วงเวลาของเราที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปแล้วไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงให้ความสำคัญก็ควรจะเป็นสิ่งเดียวกับที่เราให้ความสำคัญตลอดเวลาชีวิตที่เหลืออยู่ของเราด้วยนะคะในพระวจนะของพระเจ้าตลอดเล่มเนี่ยไม่ได้สอนแต่ว่าให้เราออกไปประกาศข่าวประเสริฐกับผู้อื่นนำคนมารับความรอดเยอะๆนะ เราไม่ต้องสนใจตัวเองไม่ใช่ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยสอนให้เราตระหนักถึงตัวตนของเราด้วยเพราะฉะนั้น การที่เราเรียนรู้เรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยค่ะ เราควรจะให้ความสำคัญกับตัวเราเองด้วยก่อนที่เราจะไปประกาศเรื่องนี้กับคนอื่นนะคะเราต้องตระหนักว่าเมื่อเราซึ่งเป็นคนที่รับความรอดแล้ว เราเป็นใครมีอะไรและทำอะไรได้บ้างซึ่งอาจารย์สอนไว้เป็นซีรีส์ยาวมากนะคะ เมื่อเราตระหนักสิ่งนี้ได้เนี่ยเวลาเราไปประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้อื่นแล้วเรานำนำเขานำเขารับความรอดแล้วเนี่ยเราจะได้สามารถบอกเขาได้ว่าเมื่อเขารับความรอดแล้วเขาจะเป็นเหมือนเราก็คือเราเป็นใครมีอะไรและทำอะไรได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าทั้งสองสิ่งนี้เราก็ต้องพึ่งพาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปประกาศข่าวประเสริฐอะค่ะทุกวันนี้เราจะไม่ประกาศข่าวอื่นเพราะว่าข่าวอื่นนะคะมันไม่สามารถนำคนรับความรอดได้เราจะไปบอกเขาว่า ถ้าคุณไม่เชื่อพระเจ้าคุณตกนรกนะมันนำเขารับความรอดไม่ได้ต่อให้เขากลัวแทบตายแล้วเขารับเชื่อพระเยซูคริสต์เขาก็รับความรอดไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐกับเขา เราไปบอกเขาว่า ยุคสุดท้ายมาถึงแล้วนะเขาก็เลยกลัวมารับเชื่อกันใหญ่เลยแต่เขาก็ไม่ได้รับความรอดเพราะเขาไม่ได้ยินข่าวประเสริฐเขาไม่ได้เชื่อด้วยใจและไม่ได้รับด้วยปากเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้นอกจากจะสำคัญสำหรับชีวิตของเราเองซึ่งเราเองก็ต้องต้องเอา เอาสิ่งที่พระองค์ทรงสอนไว้ว่าเราเป็นใครมีอะไรและทำอะไรได้บ้างอะค่ะครอบในทุกๆอย่างในในชีวิตของเรา ถ้าเป็นเรื่องการงานเราต้องรู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้างานชิ้นเนี้ยเราควรจะทำไหมถ้าเราถ้าเราทำเวลามันเกิดปัญหาเราสามารถทำอะไรกับปัญหานั้นได้ ถ้าเราป่วย เราเป็นใครเราเป็นลูกของพระเจ้าเราได้รับการรักษาให้หายแล้วโดยองค์พระเยซูคริสต์โดยรอยบาดแผลเฆี่ยนตีขององค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเราควรจะทำยังไงกับอาการเจ็บป่วยของเราเราก็ควรสั่งมันออกไปเราสามารถวางมือรักษาโรคของตัวเองได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างอะค่ะ เราเป็นใครมีอะไรทำอะไรได้บ้างมันสามารถครอบทุกอย่างแม้กระทั่งส่วนย่อยๆของชีวิตของเรารวมทั้งชีวิตของเราด้วยเราควรจะเลิกคิดได้แล้วว่า ฉันเป็นคนที่เคยล้มเหลวมาก่อนฉันเคยเป็นคนที่ยากจนมาก่อนฉันเป็นคนที่เจ็บป่วยมาก่อนเพราะว่าข่าวประเสริฐคือบอกว่าเราบังเกิดใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะจดจ่ออยู่กับตัวตนใหม่ของเราที่เราได้รับมาพร้อมกับข่าวประเสริฐ ก็ขอฝากไว้สองประเด็นนะคะระหว่างเรื่องของ แผ่นดินของพระเจ้าซึ่งเกี่ยวข้องกับข่าวประเสริฐแล้วก็เรื่องขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกสิ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้โดยตัวของเราเองเพราะว่าเรามีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราแล้วไม่ว่าเราจะดำเนินชีวิตของเราเราก็ต้องพึ่งพาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เราประกาศข่าวประเสริฐกับผู้อื่นเราก็ต้องพึ่งพาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นเดียวกันและนี่คือสองสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงให้ความสำคัญก่อนที่จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ให้เราอธิษฐานร่วมกันอีกครั้งค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอบคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐที่พวกเราได้ยิน เชื่อด้วยใจรับด้วยปาก และเราได้รับความรอดแล้ว และเราจะออกไปตามที่พระองค์ทรงตรัสสั่งกับเรา ให้นำเรื่องราวของพระองค์ไปประกาศให้กับผู้คนเพื่อให้เขากลับใจใหม่ ได้รับความรอดและได้สู่แผ่นดินสวรรค์ร่วมกันกับพระองค์ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และขอฝากพระวจนะนี้ไว้ ทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง เขาจะ รับเชื่อในพระองค์ เขาจะเปิดใจให้กับพระองค์ แล้วเขาจะรู้ว่าพระองค์ทรง รักมนุษย์ทุกคนมากจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อที่จะมาไถ่มนุษย์ให้พ้นจากความบาปและความตาย ลูกอธิษฐานและขอบคุณและขออธิษฐานเผื่อทุกคนที่ยังไม่ได้รู้จักพระองค์ให้เขาได้มีโอกาสได้ยินข่าวประเสริฐของพระองค์ และเชื่อด้วยใจและรับด้วยปากและได้รับความรอดพร้อมกับพวกเราทุกๆคน ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณค่ะ